จงหยุดอยู่ตรงนั้นเจ้าพรหมลิขิตของฉันส่งรักเธอให้ฉันมา อย่าให้ต้องเสียเวลาคิวปิดอยู่ที่ไหนมาช่วยจับตัวเธอเอาไว้
ทุกคนใครใช้วอลเปเปอร์มูเตลูของ Ongphra อยู่บ้าง มันโคตรดี
คือสำหรับตัวเน็ตเองนะคะ ใช้เองกับตัวเนี่ยมัน work มาก เพราะว่าส่วนตัวนะคะเน็ตมีความเชื่อว่าโทรศัพท์ของเราเนี่ยเปรียบเสมือนเครื่องรางอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่เราเนี่ยเอาไว้พกติดตัวอยู่ตลอดเวลาเลย แล้วก็การใช้วอลเปเปอร์จาก Ongphra Wallpaper นะคะ ก็เป็นวิธีหนึ่งนะคะ ที่เน็ตใช้สำหรับเสริมดวงมานานแล้วมากๆ
คือเรื่องงานนะ เห็นได้แบบชัดเป๊ะเลยค่ะ เพราะว่างานเข้าไม่ขาดได้ปรับตำแหน่งแถมประเมินผลงานเนี่ยก็อยู่ในระดับที่เรียกว่าพอใจเอามากๆ มันก็คือเรื่องที่เราแบบภูมิใจสุดๆไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนขยันแค่ไหนเนี่ยยังไงนะคะเนทก็อยากแนะนำให้ทุกคนเนี่ยมีตัวช่วยเพื่อความสำเร็จในทุกๆวัน ที่เนทใช้อยู่อันนี้นะคะ เป็นวอลเปเปอร์สัญลักษณ์โอมที่เป็นสัญลักษณ์ประจำตัวองค์พระพิฆเนศมหาเทพแห่งความสำเร็จ เชื่อว่าจะช่วยดลบันดาลให้คนที่บูชานะคะ ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง เสริมความเป็นสิริมงคลให้ชีวิต ขจัดอุปสรรคแล้วก็สิ่งที่ไม่ดีต่างๆ ออกไปด้วย
เน็ตซื้อมาจากแอป Ongphra Wallpaper นะคะ โหลดสะดวกค่ะ ใช้งานง่ายแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขามีวอลเปเปอร์ให้เราเลือกเยอะมากๆเลยนะทุกคน ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเน็ตจะแปะพิกัดเอาไว้ให้ในเมนนี้เลยนะ รับรองค่ะ ใช้แล้วปังแน่นอน